เอชสวัสดีทุกคนด้วยนะคะพบกับผมนายในกดเลิฟนะคะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเร่ง speed คลิปนะ เนี่ยเล่นกับแมวอยู่แมวมันก็เล่นแรงไปนิดนึง ลักกี้แมวลูก โอเค ก็ขั้นแรกนะคะคุณก็เปิดไฟล์คลิปวิดีโอของคุณที่ต้องการเร่ง speed มาก่อน แล้วก็พอเปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมานะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานที่ใครๆต้องรู้ แล้วก็ปรับหน้าจอไปนะฮะ แล้วก็ลองดูก่อนนะฮะ นี่ผมก็ ถ่ายทั้งหมดก็ full เต็มๆเลยก็ 17 นาที 33 วิ ก็มันจะอัปโหลดลง YouTube ไปได้ ผมก็จะทำเป็น speed paint ด้วย ก็คลิกไปคลิกขวาไป แล้วก็คลิป speed มันจะเร่งได้มากสุด 400 ฮะ ก็เร่งไป นี่ แล้วก็ดู ว่าเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า เมื่อกี้ลองอัดไปอีกทีหนึ่งแล้ว fail ลืมเปิดเสียง ในเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย น่ะตรงเนี้ย ลืมเปิด โอ้ fail มากเลย นะ โคตร fail อะ แล้วนี่เราก็ดูว่าเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า แล้ว ก็ดูว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ใส่คลิปเสียงลงไป โอ้แล้วขอใส่เพลงโปรลงไปเลยละกัน นี่ก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าว่า อัปโหลดคลิปไปแล้วแต่คลิปไม่มีภาพแต่มีแต่เสียง สมมติว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คุณต้องลากมาทั้งหมด แล้วก็อัปโหลด save แล้วก็อัปโหลด มันจะได้ไฟล์ที่ครบ แต่ถ้าหากว่าคุณ เอาแค่ภาพไปแต่ไม่ได้ลากเสียงตามไปด้วย มันก็ จะมีแต่ภาพแต่ไม่มีเสียงนะคะผมเคย ลองมาแล้วแต่มันใส่เพลงลงไปฟึบ อัปโหลดมาไม่มีเสียงชิบหอย ก็ขอจบการ สอนแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าบาย มันไม่เข้ากับคลิปเลย